เมื่อช่วงที่แล้วไม่มีนักชิมคนไหนย้ายโต๊ะกันเลยล่ะครับ ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเรามาตามสืบกันต่อกับช่วงหลักฐานเท็จเชฟแต่ละคนจะโชว์หลักฐานอะไรกันบ้าง และนักชิมจะจับผิดกันได้หรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ
กลับมาจองโต๊ะกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับและในช่วงนี้คือช่วงหลักฐานเท็จเชฟแต่ละคนจะโชว์หลักฐานของเขาเชฟตัวจริงหลักฐานจริงๆเชฟตัวปลอมหลักฐานปลอมสร้างหลอกขึ้นมาซึ่งจะเป็นเรื่องของเขาก็ได้แต่เขาสร้างหลอกพวกเราเท่านั้นเองเชฟบูนะครับหลักฐานของคุณคือเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยยานเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยอย่าโมโห
ไม่ใช่ปืนครับไม่ใช่
แค่นี้ก็ดูเป็นสายลับจะแย่อยู่แล้วใส่ชุดสีดำ
อะไรอะ
อะไร
อย่าบอกนะมดเฮ้ยตกใจแพทนั่งอยู่ตรงนี้เอ้ย
ทำไมอะคุณเอามาเพื่ออะไร
คือตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้วครับ
กินแมลงสาบอะไร
ไม่ใช่ครับเขาชอบเอาแมลงสาบไปแปะตามกำแพงถังขยะซิงค์ล้างจานที่เทเศษอาหารเพื่อแบบว่าเป็นเคล็ดว่าถ้าในนี้มีแมลงสาบแล้วแมลงสาบจริงจะไม่เข้ามา
แม่กลัวไหม
ความเชื่อน่าสนใจมากแปลก
คือถ้าแปะแมงสาบไว้
เป็นแมงสาบเจ้าถิ่นน่ะอยู่แล้วอย่ามานะอะไร
ไม่ใช่แบบเอ้ยมัน
ไม่แล้วมันมีแมงสาบมันไม่มีอยู่ดี
ไม่มีครับที่ร้านก็ทำความสะอาดแต่พยายามจะไม่ให้พวกมีแมลงสาบหรือหนูอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดมีพวกเนี้ยเดี๋ยวงูจะมากินหนู
ไอ้ยารู้เรื่องว่ะ
งั้นเราก็ต้องมีงูปลอมด้วย
ไม่ควร
มีทุกอย่าง
เราต้องมีงูปลอมด้วย
มี มีอินทรีมีจระเข้มีนู่นนี่ก็คือเปิดสวนสัตว์เถอะกูว่า เฮ้ย แล้วหมายถึงว่าถ้าเขาเป็นร้านจริงๆถ้าเขาเป็นร้านจริงๆนะ สิ่งนี้ที่ทำคือเรื่องจริงนะฮะ ที่เขาไปแปะเนี่ยคือเรื่องจริงนะฮะ
ครับแล้วที่ร้านนี่พวกมีแมลงสาบปลอมมีอะไรมีปลอมมีไหม
ไม่
เกี๊ยว
ถ้าไม่มี แพทมี
รวยกันใหญ่ละ เชฟทั้งสามคนกำลังรู้สึก
จริงๆน่าจะเป็นคนที่แบบบุคไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อ๋อจริงๆ
หมายถึงความดีที่เรามี
จริงเราก็ทะลึ่งเหมือนกัน
แต่พอดีว่าเดี๋ยว
รักษาภาพ
ต้องนิดนึงครับ
แปลว่าถ้าฉันตกนรกฉันจะเจอเธอเหรอ ฉันดีใจ
แล้วเดินเรียงแถวกันไปแล้วก็มีคนใส่ชุดแดงแล้วบอกเดินตรงไป
เห็นหน้าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะพวกเรา
สรุปว่าคนเดินนำหน้าก็คือ
เดินนำหน้าคือบู
แต่ไม่เจอไอ้แจ็คนะ
ตายเร็วนะบู
ไม่เจอไอ้แจ็ค
ไม่เจอไอ้แจ็คไอ้แจ็คลงอีกหลุม
ใช่
ไอ้แจ็คลงอีกขุมหนึ่ง
นึกว่ารอด
ไม่ได้ขึ้น
ไปแจ็คแจ็คลงหนึ่งขุมหนึ่ง จะไปหาแจ็คไหม พวกผมไปครับกดลิฟต์ลงไป ไปเจอไอ้แจ็คอยู่ชั้นล่างไม่ได้เดินแถว
ไปทำไม
มันทำอะไรอยู่พ่อ
อยู่ในกระถาง
ลงไม่รอเลย ลงไม่รอ
แล้วลงอยู่กับใคร
ฮะ
ลงอยู่กับใคร
นี่ไง ไฟแดงนี่เลย
คนดีนั่น
อ่ะเชฟจริงหลักฐานจริงนะครับเชฟปลอมหลักฐานปลอม หลักฐานของคุณคือเฮ้ยอะไรอะ
อะไรอยู่ใกล้ๆ
อะไร
จิ้งจกอ๋อไม่ใช่
หลอดไฟกันแมลงค่ะ
หลอดไฟกันแมลง
ใช่
เป็นคนผลิตเองเหรอ
เขาลูกเจ้าของ
ลูกเจ้าของหลอดโปรเซน
ไม่แน่นะพี่ลิงเจ้าของ
มันมีนะ
เขาปิดโลโก้ด้วย
น่ะเห็นไหมล่ะก็ไม่แน่
แล้วนี่ไปเป็นทำไมคุณเป็นอะไรยังไงเกี่ยวอะไรไล่ยุงยังไง
ไล่แมลงไล่ยุงไล่แมลงวันค่ะในครัว
แล้วคุณใส่ไว้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงในเน็บก็เป็นสีทำอาหารกันยังไงฮะอย่างเงี้ย
มันจะมีแค่ไม่กี่จุดค่ะที่จะเป็นจุดที่ปรุงอะไรพวกนี้ค่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วแมลงมันจะไม่มาเหรอ
มันไล่แมลงค่ะมันระยะรัศมีประมาณ 2-7 เมตรประมาณแบบใช่
ไล่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ไม่เอาไอ้หลอดไฟนี่ไปขายให้แม่พี่บูเขา
ความเชื่อของเขาอยู่
อ๋อความเชื่อ
แมลงนี่มันไม่เกี่ยวกับแมลงสาบ
อ๋อ
แมลงที่มันบินตอมไฟอะ
แมลงวันแมลงวีอะไรเงี้ย
ไม่แล้วคุณสมบัติของมันคืออะไรอะครับ
จริงจัง
ก็ไล่โอ้ยผมเครียดนะ
คือมันใช้ส่องแสงไม่ได้จริงขนาดนั้นค่ะเพราะว่ามันเป็นด้วยไฟสีเหลืองแต่ด้วยแสงที่มันจะส่งออกไปค่ะ 2-7
เหมือนไฟไล่ยุง
ใช่ใช่เหมือนไฟไล่ยุง
บ้านแพทมี
มันจะมีดักยุงกับไล่ยุงอันนี้ไล่จะเป็นสี
คน ไล่คนในบ้านออกว่าแสบตา
นี่คือหลักฐานที่บอกว่าคุณเปิดร้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เหรอหลักฐานไม่กี่วัตต์อันนี้กี่วัตต์
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าไม่ได้ซื้อเองค่ะ
ไม่แน่ไม่แน่
ผมขอจับได้ไหมฮะ
จับใคร
จับ
คุณจะมาจับได้ไงคุณไม่ใช่ตำรวจ
ผมขอสัมผัส
รู้จักไหมรู้จักตำรวจไหมช่วยบอกหน่อยจะได้ไปหาเขาเดี๋ยวนี้กำลังหาตำรวจ
ไม่ได้แตะไม่ได้
อย่าแตะอย่าแตะอย่าแตะโฮเลยนะ
โฮเลยนะ
โฮเลยนะ
ของร้านนะแม่
เราได้อะไรจากการได้เห็นไฟหรือเปล่าฮะ
ถ้าจริงเขาใช้จริงๆที่ร้านแล้วก็เป็นเหมือนเดี๋ยวนี้มันคือ LED แล้วมันไม่ต้องร้อนแบบสมัยก่อน
ใช่ค่ะ
คือมันเลยไม่จำเป็นต้องเป็นกระจกเป็นแก้วเชฟจริงหลักฐานจริงเชฟปลอมหลักฐานปลอม อินหลักฐานของคุณคือ
อะไรทุก
เกี่ยวกับ
ผ้า
ถูกต้อง
มันยังไง
อ๋อปัดแมลงเล่นต่อด้วยโอ้โหเคลิ้มด้วยเคลิ้ม
กูชักจะเริ่มหมั่นไส้มาแล้วมันดูโดดเด่นเกินไปแล้วมันดูเด่นเกินแล้วอ่ะกูต้องเตะตัดขามาแล้วอ่ะทำเป็นว่าเท่ไปหมดเลยเยอะเกินไปแล้ว
เพราะว่ายังไงเราไม่ถูกถอย
ถ้าเกิดมันโดดเด่นมา25เองอะแล้วเกิดแป๊บๆมันก็มาแทนพวกเรานะ
แต่พ่ออ่ะมันจะไปกลัวเราอยู่อีกได้เป็น10อยู่ละ
10 ปี
9 8 พ่อไกลแล้ว
เอาคุณใช้ทำอะไร
นี่ครับ
บอกว่าจะ คุณไม่เข้าใจไง
งานประจำหายาก
ตอนนี้กูเหลือ2รายการไอ้อินมึงรู้ป่ะ
ขยันปล่อยจังเลย
แม่มันจะเอามาเล่นกันไม่ได้อ่ะ อิน คุณใช้ในบ้านหรือคุณใช้ในร้าน
ฮะใช้ในร้านครับ
ใช้ในร้านแล้วคุณไปใช้ตอนไหนอะไรยังไง
ปกติเอาไว้ตีแมลงวัน
กูบอกว่าไม่ต้องตลก
ตลกครับ
ไม่จบ
เฮ้ย มันนักกีฬา
จริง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 
พอแล้วล่าสุดคนโทรมา cancel งานพี่เป๊กหมดด้วย
เนี่ยมันโยงมาถึงกูแล้วเนี่ย
เอาไว้ตีแมลงวันครับ
อ๋อเนี่ยของจริง
อันนี้ถอยติหมายถึงว่าคุณให้ลูกค้าหรือคุณใช้จัดการเอง
แจกบนโต๊ะลูกค้า
แจกบนโต๊ะร้านแล้วใครจะไป ร้านอะไรแมลงวงแมลงวันเยอะขนาดนี้
หลักฐานปลอมมันเนี่ย
ใครจะไปเอามึงคิดดูลูกค้า
มันเป็นการสร้าง activity ให้ลูกค้าครับ คือลูกค้าเขาจะได้ระหว่างรออาหารไงปุ๊กปักปุ๊กปักมันก็สนุกดี
ใช่ไหม
ไม่จริง
ไม่จริง
ก็คือ
พนักงาน
เวลามันมี
ตกลงร้านคุณอยู่ที่ไหนนะ
รัชดาสุทธิสารครับ
อยู่ตรงข้างไอ้กองขยะของเทศบาลเนี่ย
โอ้แมลงเลย
ข้างร้านหมาล่าข้างร้านหมาล่า
ผมว่าสมมติว่าถ้ามึงนั่งอยู่ในร้านมึงก็ ถ้ามึงแจกไอ้นี่นะ ถ้าจากนั้น ร้านมันต้องปิดแอร์ มันติดแอร์อยู่แล้วแต่ไอเนี้ยเบื่อมันเล็ดลอดจัดการเป็นตัวจัดการ
ตัวจัดการ
เป็นตัวจัดการ
ถ้าจริงก็คือนี่ของเขาจริง
จริง
ใช้พนักงานใช้
ใช้พนักงานใช้
ใช่ครับ
โอ้โหได้เห็นหลักฐานของเชฟทุกคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับแต่นักชิมจะมีใครย้ายโต๊ะหรือไม่นั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
เอาละครับ จะโต๊ะไหนกันดีเพราะแต่ละคนเนี่ย ก็ดูปลอมกันหมด อยู่ที่พวกคุณแล้วครับคิดให้ดีทำบุญกันมาไหม
ทำมาครับ
เนี่ยทำทุกวันเลย
มีโอกาสเปลี่ยนโต๊ะจองรอบสุดท้ายนะครับจะนั่งโต๊ะเดิมหรือเปลี่ยนโต๊ะจอง10 วินาทีจองโต๊ะครับ ไปไปไป
ไปไปก่อน
ไปไปไป ไปยังไง ยังไง
นี่
5 4 3มึงมาเลยมึงมาเลย3 2 1หมดเวลา
สรุปว่าโต๊ะอลีเป็นโต๊ะจริงอยู่คนเดียว
ใช่โดนสับขาหลอกสรุปปลาคือเชฟตัวจริง
ทำไมคุณถึงตั้งใจนั่งโต๊ะคุณปาครับ
ผมมีความเชื่อมั่นในคุณปา
ค่ะ
คุณเชื่อว่าเขาคือ
เชฟตัวปลอม
ใจจริงคุณจะนั่งโต๊ะไหนอยากนั่ง
โต๊ะคุณบู
บูคือตัวจริง
แน่นอนฮะ
ปลาคือ
โอ้ ตัวปลอมแน่นอน
คือโต๊ะผมเนี่ยเชฟเนี่ยเชฟจริงครับคุณอินเนี่ย
ใช่
แต่วิกปลอม
ใช่ วิกดูอยากให้ถอดวิกพูดเลย
คือ
เชฟจริง
ไม่ได้อยากชิมอาหารเลยอยากให้แบบพอเฉลยขอดูผมหน่อย
เขาอะอาจจะเคยไปออกรายการอะไรมาแบบว่า
จำได้
เขาอาจจะเป็นร้านแถว ร้านอะไรมาก่อนแล้วดังอะ
ผมมั่นใจ มันอาการออกเยอะไป อาการออกเยอะแบบว่าเหมือนจะไม่ให้ไม่ใช่อ่ะมันง่ายไป
เป๊ก กับพี่ฮายมั่นใจไหม
ว่าตามเซนส์ละเนี้ยตาม
คิดว่าใช่
ความรู้สึกนะ
มันต้องย้อนกลับไปดูเมนูเดิมนะ
ใช่
นะเราไปกินแบบหลายๆร้านมา คนที่แบบเป็นเชฟหรือคนที่แบบจัดการอะไรเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยเนี่ยจะประมาณดูทรงๆเนี้ยการพูดคุยของเขาเจ้าของร้านต้องแบบนี้
เพราะเขาไม่ได้เชฟจ๋านี่เขาเป็นเจ้าของร้านแล้วก็คอยดูเรื่อง
ต่อไปแล้ว
เจนต่อไปแล้ว
ความรู้สึกไม่ผิดหวังครับ
โอเค ถึงเวลาชิมครับขอเชิญเชฟทั้ง3ท่านเข้าครัว เชิญพี่อัธจันทร์
เอาละครับคุณผู้ชมในการจองโต๊ะครั้งสุดท้ายนี้ไม่มีนักชิมคนไหนย้ายโต๊ะกันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่าใครได้ทานโต๊ะอร่อยแล้วใครกันนะที่ได้ทานโต๊ะอีไปลุ้นพร้อมพวกเขากันเลยครับ
เอาละครับ ใจชื้นกันขึ้นมาหรือยัง เอาโต๊ะที่มั่นใจกันหน่อยโต๊ะหมายเลขหนึ่งก่อนเลย
เฮ้
เชิญครับเชฟ ไม่ต้องเครียดครับคุณไม่ต้องเครียดครับ
มันเครียดไปแล้ว
ไม่บวกก็ลบ เชฟบูครับ หนึ่งประโยคสำหรับลูกค้าของคุณมั่นใจด้วย
หน้าผมจริงใจขนาดนี้ไม่หลอกหรอกครับ
ไอ้ประเภทพูดอย่างเงี้ยกูโดนมาแล้ว
มาดูครับ เฮ้ย
น้ำเข้มกว่าเดิม
เหมือนเดิม
โอ้โห เอานะ
อุ้ย มันดูดีว่ะ
เฮ้ยแต่เนื้อเขาเปื่อยยุ่ย
เฮ้ยมันดูดีผมว่ากินแต่หนังเนี่ยอร่อยหนังอันนี้โอเคเพราะว่าเราเอามันออกไปแล้วไง
มาเร็ว
มาเร็ว
ให้ก่อนได้ฮะ
แล้วพ่อไม่ให้เนื้อเขา
เดี๋ยวให้ด้วย
แต่น้ำชักไม่ไว้ใจแล้วน้ำมันดำผิดปกติ จะไปเผาร้านมึงนะบู
ผมว่าตัวเห็ดเนี่ยเวลากัดเข้าไปแล้วมันจะมีน้ำออกมา
นี่ไงน้
ำพอละมั้ง
เฮ้ยแต่กลิ่นดี
พอละมั้ง
กลิ่นน้ำส้มสายชูดี
เชิญครับ
ขยะอยู่ไหน
รอ
ก็ชิ้นใหญ่ๆมันเลยได้ไหมล่ะรู้สึกอยากกินแบบเต็มคำ
เอางี้ไปละเอางี้ไปละ
เอามาเลย
เต็มเลย
น้ำชุ่มๆน้ำชุ่มๆมันไม่อีอยู่แล้ว ผมเชื่อเขา
ชิมพร้อมกันสองท่านนะครับ โต๊ะอร่อยกินให้อร่อยถ้าโต๊ะอีกินแบบอีอีถ้าพร้อมแล้ว
ไม่อีหรอก
ชิมครับ
เมนูนี้ชื่อขาหมูมันโถนะครับ
เป๊ก กับพี่ฮายมั่นใจไหม
ว่าตามเซนส์ละเนี่ย
คิดว่าใช่
ความรู้สึก
ใช่นะจริง
มันต้องย้อนกลับไปดูเมนูเดิมนะ
ใช่
นะเราไปกินแบบหลายๆร้านมา คนที่แบบเป็นเชฟหรือคนที่แบบจัดการอะไรเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยเนี่ยจะประมาณดูทรงๆเนี่ยการพูดคุยของเขาเจ้าของร้านต้องแบบนี้
เพราะเขาไม่ได้เชฟจ๋านี่เขาเป็นเจ้าของร้านแล้วก็คอยดูเรื่อง เจนต่อไปแล้ว
ความรู้สึกไม่ผิดหวังครับ
โอเค เข้าเลยเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ไอ้บัว
เฮ้ย
นี่
โต๊ะ อีนะครับ
เนียนมาก
ไอ้บัว เนียนมาก
โอ้ไอ้เกาหลี
กินมันโถดับมันโถดับกินมันโถดับมันโถช่วยได้ไหม
ไม่ช่วย
ทำไม
แปลกใจตั้งแต่น้ำดำแล้วแบบ
เหรอ
ไม่น่าบอกให้เต็มคำเลยอุตส่าห์มั่นใจ
มาครับบูครับ
บูไปหกเนียนมาก
บูเป็นใครมาจากไหนครับ
จริงๆแล้วผมเปิดบริษัทอสังหาริมทรัพย์ครับ
ว้าแล้วทำไมพูดไปขนาดนี้
ชื่อบริษัทว่า
ชื่อบริษัท InnoHome นะครับ
InnoHome
ใช่ครับซึ่งบริษัทผมเนี่ยมีทั้งขายฝากเช่าหมดเลยนะครับมีจำนองแล้วก็ขายฝากด้วยแล้วตัวผมก็เป็นนายหน้าเองด้วยนะครับบางเคสรวมไปถึงตัวผมเป็นนักลงทุนในอสังหาด้วยครับผม
เอาที่พวกเราไปขายหน่อยได้ไหม
ได้ครับคือถ้าเกิดมีใครอยากจะฝากขายอะไรอย่างเงี้ยติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะ
ตอนนี้มีอยู่2ที่ที่จะเอาของคนที่มีปัญหามา ช่วยซื้อให้หน่อย
เดี๋ยวค่อยคุยหลังรายการเนาะ
พี่ขอฝากร้าน
เท่านั้นเองเราจะได้
เพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วเคสของผมในที่ขายออกเร็วนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 เดือนเพราะผมทำการตลาดออนไลน์เป็นหลักด้วย
เร็วนะ 2-3 เดือน
แล้วเคสที่เร็วที่สุดที่เคยทำได้ขายออกภายใน1อาทิตย์ครับผม
คนก็ไปติดตามในเพจได้นะ
ได้ครับฝากติดตามที่ TikTok ได้เลยครับ innohome.land นะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
หน้าคุ้นตา
ขอบคุณครับ
สงสารคุณไฮและคุณเป๊กด้วยนะครับที่หลงกลเชื่อคุณบูเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สุดหล่อส่วนอีก2โต๊ะที่เหลือจะเอาร่อยทั้งคู่เลยไหมไปลุ้นกันต่อเลยครับ
เชฟหนึ่งประโยคสำหรับลูกค้าของคุณเขามั่นใจคุณด้วยนะเชิญครับ
โชคดีครับผม
เฮ้ย
คำว่าโชคดีแบบนี้กูสงสัยแล้วล่ะ
โชคดีครับผม
โชคดีครับผม
มาดูเมนูครับ
นี่ก็เป็นคนละ
เฮ้ยน้ำเน้น
น้ำเยอะอย่างแรง
เหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิม
น้ำเยอะกว่าเดิม
น้ำเหมือนเดิมน้ำสีเข้มกว่าเดิม
อันนี้น่าสงสัยเลย
กินน้ำกินน้ำ
ไม่น้อยหน้าเราหรอก
ยะถาวาลิวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะ
สาธุ
มันมีแบบของค้างอะไรในหัวเนอะ
รอ กอดไว้เลยเหรอ
มีอะไรจะสั่งเสียไหมครับ
อ่ะเชิญครับ
พี่ลีเชื่อใจปานะคะ
นี่ เชิญครับเชฟปลา เชื่อใจปานะคะ ไม่รู้จะเชื่อใจได้ไหม
มือเลยไหมฮะ
เอานี่แหละมา
มือเลยไหม
มือแล้วก็
มือเลยไหม
กัดไปเลย
มา
เกลือเค็มๆแหละ
มา
ก้อนๆเกลือยัด
คงจะใช้เกลือ
รอนะรอนะต้องรอนะ
เกลือยัดหนังนะ
ถ้าพร้อมแล้วรอชิมพร้อมกันนะครับทั้งสองโต๊ะครับ ชิมครับ ชิมครับ
ปีกไก่ทอดภูเขาน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ทำไมคุณถึงตั้งใจนั่งโต๊ะคุณปาครับ
ผมมีความเชื่อมั่นในคุณปา
ว่าเชื่อว่าเขาคือ
เชฟตัวปลอม
แล้วใจจริงคุณจะนั่งโต๊ะไหนอยากนั่ง
โต๊ะคุณบู
บูคือตัวจริง
แน่นอนฮะ
ปลาคือ
โอ้ ตัวปลอมแน่นอน
เมนูต้มส้มปลากระพงอันดามันครับ
คือโต๊ะผมเนี่ยเชฟเนี่ยเชฟจริงครับคุณอิน แต่วิกปลอม
ใช่วิก อยากให้ถอดวิกพูดเลย
คือไม่ได้อยากชิมอาหารเลยอยากให้แบบพอเฉลยขอดูผมหน่อย
เขาอะอาจจะเคยไปออกรายการอะไรมาแบบ
ว่าจำได้
เขาอาจจะเป็นร้านแถว ร้านอะไรมาก่อนแล้วดังอะ
ผมมั่นใจ มันอาการออกเยอะไป อาการออกเยอะแบบว่าเหมือนจะไม่ให้ไม่ใช่อ่ะมันง่ายไป
โอ้ยแจ็ค ถางเหรอไอ้แจ็คแกล้งไอ้แจ็คแกล้ง
ไอ้แจ็คแกล้ง จริงปะเนี่ย
อร่อยเฉย
ใครอร่อยไม่อร่อยเนี่ยตอนนี้กูงงแล้วเนี่ย
งงเหมือนกันเนี่ย
อร่อยชนชนกินชนกิน
โต๊ะอะไร
อร่อยครับ
อันนี้ก็อร่อยเหรอ
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ใครหรอก
โต๊ะอี นะครั
เอาจริงๆนะ กลิ่นมันไม่ได้จะขนาดนั้นนะ แต่เค็ม
คือไอ้ซอสที่ราดมันเค็มมากใช่ไหม
ผมว่ามันข้างในว่ะ
ทั้งหมดด้วยทั้งหมดด้วย
โอ้ทีมงานใจร้ายมาก
คุณปลาเป็นใครมาจากไหนครับ
ปลาเป็นทหารเรือค่ะ
นั่น
นั่นไง
ทหารเรือสวยอย่างนี้เลย
อยู่สัตหีบแล้วเล่นเรือบงเรือใบไหม
เล่นไม่เป็นค่ะ
เล่นไม่เป็น
ใช่
ทหารเรือทำไมผิวดีอย่างนี้ล่ะพี่ปา
แล้วไงก็เป็นฝ่าย
อยู่ปาอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
อยู่กองบัญชาการกองทัพเรือวังนันทอุทยานค่ะ
อ๋อแสดงว่าสัตหีบไอวินเทจร้านนั้นไม่มีอยู่จริง
มีอยู่ไม่ได้มีอยู่จริงแต่ว่าเป็นร้านของคุณพ่อเป็นบ้านของคุณพ่อจริงๆ
อ๋อเล่าจากบ้านจริงๆ
ใช่แต่ว่า
ไม่มีร้าน
ใช่แต่ก็มีแผนเฉยๆ
อ๋อแค่คิดมันก็เลยได้ไอเดีย
ไอเดียใช่ค่ะ
อ๋อจริงๆคุณตอนนี้ยศตำแหน่งคืออะไร
จ่าตรีหญิงจุฬาลักษณ์กิจกรเกตค่ะ
อ๋อแล้วคุณอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงฝั่งธนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ปลาอร่อยมากแม่ปลาอร่อยมากปลามันอร่อยมากปลามันสด
คือจะบอกว่าน้ำเปล่ายังเค็มเลยฮะตอนนี้ยังรู้สึกติดอยู่ใน
โอเคขอบคุณครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาทำความรู้จักเชฟอินกันนะครับว่าเขาเป็นเชฟจากร้านไหนครับ